ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
วัยเด็กฟันผุง่าย กลัวแสบปาก วัยกลางคนกังวลสุขภาพเหงือกและฟัน
เจนไหนก็ใช้เจเดนหลอดเขียวช่วยป้องกันฟันผุไม่แสบปากหลอดชมพูเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี ยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจ ทั้งแม่บ้านร้านตามสั่งเชฟใหญ่ยังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
กล้าเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วนะครับ ที่รัก
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
สวัสดีครับ ฟาร์มเฮาส์ครับ
หอมนุ่มฟูได้ทุกเช้า
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุข หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
กะทิอัมพวา กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวเข้มข้น หอม แตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
แอคเซียเข้าใจคุณเข้าใจครัว
ง่วนงางวนแหง่ง่วนเหยียดเหนียวหาง่วนง่วนตรูกุ๊ก
เฉียงชี้ชัดชดช้อยชะมดชะม้อยเชียงเชียงตรูกุ๊ก
เอาเกลือหิมาลัยมาฝาก
ในง่วนเชียงขวดนี้ก็มี
ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวตราง่วนเชียงมีเกลือหิมาลัยง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย
ที่ไม่ใช่แค่ผสมซาฟิโกเพราะนี่คือ อัลฟาซาฟิโก
เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม
ใครอ่ะ สวัสดีทุกคน ผมจ่ายครับ
อ่ะนี่ คุณภาพของจริง สกัดจากเมล็ดกาแฟของแท้ กาแฟจริง เบอร์ดี้ อร่อยแท้ทุกเทส
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple.